คอชิวคอชิวโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ฉันก็ว่าฉันจะไปทำงานซะหน่อยขายเบอร์เกอร์เนี่ยอุ้ย ฉันลืมไปเลยเมื่อวานฉันลืมดูโทรดูทีวีแล้วลืมปิดอุ้ยไฟช็อตไหมเนี่ยน่าจะไม่ช็อตหรอก โอเค ตื่นมา ฉันไม่มีห้องน้ำน่ะ ฉันก็กินข้าวเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์เรียนม ห้าแล้วก็ค่าเทอมม ห้าแล้วก็เรียน เอ้ยใช่แล้วก็จ่ายค่าห้องน้ำแค่นี้แหละ โอ้ยเส้นสายก่อน โอเค ได้เวลาหาอะไรกินแล้วแหละ อืม นี่ในตู้เย็นนี่อู้ฉันเจออันนี้แหละ มีซุปผักแต่ว่าฉันไม่ชอบกินผักนะ โอเค อันนี้พอแล้ว นี่เอามาย่างเอ้ยเอามาเอามาเอามาอบ นี่ว้าวน่ากินจังเลย เดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จฉันก็ไปทำงานแล้วเนี่ย เพราะว่า เจ้านายนัดฉันประมาณแปดโมงครึ่งนะแต่ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมง แปดโมงยี่สิบห้าแล้วแล้วฉันต้องรีบแล้วตอนนี้มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว นี่แหละ ว้าวน่าอร่อยโอ้ยไม่ไหวแล้วกินดีกว่าง่อม งอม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 โอ้ยอิ่ม แป้เลย ล้างมือก่อนล้างมือล้างมือล้างมือ อืมโอเคแล้วก็เอาจานล้าง โอเค เก็บจานเข้าไปก่อนยุบ ได้เวลาออกจากบ้าน โอ้ย นี่มันอู้ยอากาศสดใสมากเลยอะ โอเค ฉันได้เวลาไปทำงานแล้วแหละนี่ไง อ่า ถึงแล้วแค่ประมาณสามวิก็ถึงแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย รถฉันแรงน่ะ นี่แหละ มาเปิดร้านขายเบอร์เกอร์ จามครับอันหนึ่ง นี่แหละมาร้าน อืมมีอันนี้ฉันตั้งชื่อว่าร้านเอ่ม ร้าน เมเกิลนะ ร้านเมเกิลของฉันเนี่ยเป็นร้านเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนะ โอเค เข้ามาในร้านนี่มีชั้นเดียวนะ ชั้นที่สองเนี่ยเรายังสร้างไม่เสร็จชั้นที่สองจะเป็น จะเป็นสร้างแบบเอ่อ ฉันกินอีกชั้นหนึ่งนะ เราต้องใช้มูลค่าประมาณโอ้ยหลายหลายพันเลยประมาณห้าพันหกพันละมั้งโอเคมาแล้วก็ต้องรอรอลูกค้าหรือนะรอออเดอร์ด้วย ทำออเดอร์ก่อนแป๊บหนึ่งเขียนออเดอร์เขียนออเดอร์จุ๊บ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  จุ๊บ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 เฮ้ยมันก็เหมือนตีนี้อยู่นะเออไม่ต้องใช้ท่าก็ได้ก็ตีเออแต่มันจะมี damage ทำให้คือของพังนี่ โอเคนะไม่เป็นไรหรอกรอลูกค้าดีกว่า ลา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  อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเอาอะไรครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะคุณลูกค้า ก็คือโปรโมชั่นซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะครับกับเฟรนช์ฟรายคนละหนึ่งชิ้นแถมน้ำโค้กสองขวดนะคะอ้าวจริงเหรอครับผมกำลังอยากกินน้ำโค้กอยู่พอดีเลย โอเคนะคะถ้าลูกค้าอยากสนใจเนี่ยก็ไปนั่งที่โต๊ะได้เลยนะครับโต๊ะข้างหลังลูกค้านะครับโอเคครับอุ้ย อยากกินอยากกิน โอเค ได้เวลาทำอาหารให้ลูกค้าละ นี่แหละห้องครัวของฉัน อืมเอาเขาสั่งเฟรนช์ฟรายใช่ไหม เบอร์เกอร์คนละหนึ่งชิ้น เขาสั่งเป็นซิงเกิลเบอร์เกอร์ซิงเกิลเบอร์เกอร์เขาคืออันนี้ นี่แหละซิงเกิลเบอร์เกอร์มีธง ปักอยู่ด้วย อืมโอเคเอามาวางนี้ เชฟ นี่เอามาวาง อุ้ยควันขโมงเลยอุ้ยอุ้ยสุดยอดสุดยอดน่ากินมากอุ้ยหอมแต่เหม็นควันนี่แหละ เย้สุดแล้วเตรียมตัวให้ลูกค้านะครับ อ่าเสร็จแล้วนะคะคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะครับเดี๋ยวรอรอเบอร์เกอร์กับโค้กรอแป๊บหนึ่งนะครับ เชียร์อันนี้ครับ เชียร์ โอเค แล้วก็โค้กใช่ไหมครับโอเคโค้กโค้กโค้ก อืมนี่แหละโค้ก สองขวดนะครับคุณลูกค้า อืมแล้วก็โค้ก อีกอันสุดท้ายพอดีเลย โอเคครับนี่ครับคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะครับบายนะครับทานให้อร่อยนะครับ ว้าวน่าอร่อยจังเลยครับสุดยอดไปเลยครับว้าวน่าอร่อยมากเลยนะครับโอ้ยกินดีกว่า ยำมี ยำยำ ยำยำ โอ้ยคุณลูกค้ากินเสียงดังมากเลยครับโอเคมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าผมหิวมากๆเลย โอเคงอมงอมงอม งอม งอม ตามด้วยน้ำโค้กเชิบ อืมยำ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 โอเคขอสุดท้ายอิ่มแป้เลย อืมงอมงอมงอมอร่อยอร่อย อืมโอ้ยอิ่มอิ่มอุ้ยเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ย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  โอ้คุณลูกค้าเป็นไรมากไหมครับเนี่ยเสียงลั่นเลยครับคุณลูกค้า ไม่เป็นไรมากครับ เออโอ้ย เสร็จยังครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มนะครับคุณลูกค้า อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ย โอเคครับเสร็จแล้วครับโอเคนะคะทั้งหมดที่ลูกค้ากินนะครับราคาประมาณเอ่อ ร้อยยี่สิบบาทครับผมตอนเมื่อก่อนราคาสองร้อยสามสิบแปดบาทตอนนี้ลดเหลือร้อยยี่สิบบาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษ ว้าวสุดยอดไปเลยครับโอ้ใช่ครับใช่ครับอืมอ่ะ นี่ นี่ครับเงินครับผมแป๊บหนึ่งครับ เออนี่ครับได้ครับนี่เงินครับ นี่ครับ เฟบ ว้าวขอบคุณมากครับผมไว้ไว้มาใหม่นะครับ bye bye นะครับคุณลูกค้าขอให้โชคดีนะครับโอ้ครับครับครับ bye bye เย้ bye bye นะครับ โอเคครับขอให้โชคดีนะครับครับผม เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะครับโอเคครับ ลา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  ลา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  โอ้ยวันนี้ขายดีมากเลย ได้ตังค์ตั้งร้อยได้ตังค์ตั้งร้อยหนึ่งพันเนี่ยไม่เขามองไม่ต้องทอนด้วย ว้าว โอเค เก็บใส่กระเป๋าฉันแป๊บหนึ่ง กระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง ว้าว นี่แหละ โอ้ย กลับบ้านดีกว่า เย้วันนี้ขายดีมากเลย แค่คนเดียวนั้นไม่ของก็หมดร้านแล้ว โอเค ไปดีกว่า งั้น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 มีตังค์ซื้อรถแต่งแล้วแหละ อืม กลับมาถึงบ้านแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเช็คตังค์ก่อน ตังค์หายไหม โอเค ไม่หาย โอเค เอาตังค์มาใส่เลยหนึ่งพันบาท โอ้ย ตอนนี้มีเงินทั้งหมดหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทแล้ว ซื้อของนี่ไหม ซื้อของน่าจะดีนะ ซื้อของดีกว่า โอ้ฉันได้เงินมาซื้อของเนี่ย ซื้อแฮมเบอร์เกอร์โดนัทมา นี่แหละ เอิมแล้วก็ซื้อน้ำตาลมาด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำตาลนะ น้ำตาล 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 นี่แหละ น้ำตาลเอาไว้ปรุงรสพวกอาหารโดนัท แล้วก็ซื้อโดนัทมาพอดีเลย น่าอร่อยอ่ะ น่าอร่อยมาก อืม โอเค อาหาร แล้วก็มีของคาวมันก็คือ พิซซ่านั่นเอง นี่แหละ อุ้ยองหาอาหารเต็มตู้เนี่ย โอ้นอนหลับฝันดีแน่เลย แต่แต่ก่อนอื่นฉันขอกินอ่ำพิซซ่าก่อนแล้วกันนะ อืมอุ้ยชีสยืดเลย ว้าว ว้าววุ่นกันเลยทีเดียว แล้วละปาก โอ้ยกินเลยกินเลย อืมอร่อยอร่อย โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม นอนทีนี้ก็นอนหลับฝันดีเรียบร้อยแล้ว โอ้ยนอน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  เออไหนดูหน้าต่างสิมืดหรือยังอ่ะอืม อ๋อตอนนี้ก็มืดแล้วนี่นาเนี่ยมืดแล้วเนี่ยโอ้ยอากาศอากาศดีมากนะเนี่ยมืดมืดเนี่ยช่วงมืดมืดเนี่ย ได้เวลานอนแล้วแหละโอ้ยง่วง ติดตามรับชม อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปผมจะทำร้านพิซซ่า ถ้าถ้าถ้าทุกคนอยากให้ผมทำต้องกดติดตามให้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่งั้นผมไม่ทำเฮ้ย ต้องกดติดตามให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไม่งั้นผมไม่ทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ